ปลูกเมล่อนใช้ปุ๋ยสูตรไหนดีนะครับ อันนี้เป็น คำถามนะครับที่สำคัญนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ท่าน หลายท่านนะครับที่ สนใจอยากจะทดลองปลูกเมล่อนนะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับ ให้เขาเจริญเติบโตสมบูรณ์ ก็จะต้องใช้ปุ๋ย จากรูปนะครับเป็นปัจจัยนะครับสำหรับ พืชที่ต้องการในการใช้เจริญเติบโตและให้ผลผลิตแก่เรานะครับ อันนี้เปรียบเทียบนะครับ แต่ละซี่ของถังก็คือปัจจัยแต่ละตัวนะครับ ส่วนน้ำในถังก็คือผลผลิตนะครับ ระดับผลผลิต ที่เราจะได้นะครับ ถ้าหากว่ามีปัจจัยไหนนะครับ ซี่ไหนที่จำกัดนะครับ ก็ ปัจจัยนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวจำกัดปริมาณน้ำในถังเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ตรงส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็น ธาตุบางตัวนะครับ ที่มีระดับอยู่แค่นี้ ต่อให้เราเพิ่มธาตุอื่นๆเข้าไปสูงแค่ไหน ถ้าธาตุนี้ยัง ต่ำอยู่แค่นี้นะครับ น้ำในถังก็ ไม่มีทางที่จะสูงขึ้นไปได้กว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบตรงไปตรงมาครับ เหมือนกับ ปลูกต้นไม้เหมือนกัน ถ้าปุ๋ย หรือปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นแสงหรือน้ำนะครับ ถ้าจำกัดปุ๊บ ก็จะทำให้ปริมาณผลผลิตได้อยู่แค่นั้นครับ ไม่สามารถที่จะให้ได้ตามศักยภาพของพืชนั้นๆนะครับผม ดังนั้นสูตรปุ๋ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ ธาตุอาหารแต่ละตัวเนี่ยครับ มีสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ได้ผนังของถังสูงเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราปรับสัดส่วนของธาตุพวกนี้ ให้มันเหมาะสมสูงขึ้นมาเท่ากับ ตัวนี้ ก็จะทำให้เราได้ น้ำในถังหรือว่าผลผลิตสูงขึ้นมาถึงระดับนี้ได้นะครับ ดังนั้นสูตรปุ๋ย ที่มีความเหมาะสมจึง มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ผมจะมาแจกสูตรนะครับ สูตรปุ๋ย สำหรับปลูกเมล่อนหรือว่าแตงโม ฟักทอง หรือมะเขือเทศนะครับ หรือว่า พืชสวนที่กินผลทั้งหลายนะครับ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย ใช้ได้ตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดเลยนะครับ ตอนเพาะเมล็ดก็ใช้สูตรนี้ เพียงแต่ว่า ผสมกับน้ำให้เจือจางลงแค่นั้นเองครับ แต่ว่าก็เป็นสูตรเดียวกัน ลงปลูกถึงทำหวานก็ใช้สูตรเดียวกัน โดยไม่ได้มีการเปลี่ยนสูตรปุ๋ย เปลี่ยนแค่ความเข้มข้นของปุ๋ย และก็ปริมาณน้ำที่ให้แค่นั้นเองครับผม ให้เหมาะสมเท่านั้นเอง แต่ว่าสูตรปุ๋ยไม่ต้องเปลี่ยนครับ เนื่องจากว่าคำนวณมา ตามความเหมาะสมของ เมล่อนที่ต้องการอยู่แล้วนะครับผม สำหรับปุ๋ยนะครับผม สำหรับเมล่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าในท้องตลาดนะครับ มีอยู่มากมายหลายยี่ห้อหลายเจ้านะครับ ที่เป็นปุ๋ย AB นะครับ ทั้งสำหรับ ปลูกแบบไฮโดรโปนิก หรือว่าระบบน้ำหยด หรือว่าทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันนะครับ โดยบางที่อาจจะเป็นสูตรเดียว หรือว่าบางที่อาจจะแยกเป็นสูตรสำหรับ ช่วงแรก สูตรสำหรับช่วงที่2ขยายต้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสูตรที่3สำหรับขยายลูกอะไรเงี้ย ก็จะแบ่งแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ สูตรที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นสูตรที่ผม ทดลองใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่ เริ่มปลูกนะครับ ไปจนถึง ตอนทำหวานนะครับ ผมก็ใช้สูตรเดียวกันตลอด ทั้งระยะการปลูกนะครับ ทั้ง3ช่วงเลย ก่อนผสม ผสมและก็หลังผสม ไม่มีการงดปุ๋ยตัวไหนนะครับ ใช้ปุ๋ยตามปกตินะครับผมก็ ต้นเมล่อนก็สามารถเติบโตได้สมบูรณ์ ให้ดอกที่สมบูรณ์ จากที่เราค้นนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเห็นว่า ปุ๋ยนะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็จะมีราคาที่หลากหลายนะครับ ตั้งแต่100ขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงหลายร้อยนะครับผม อย่างเช่นนะครับ อันนี้ 3 กิโลนะครับ 3 กิโล 259 นะครับ อันนี้ผสม 3 ลิตรได้ 520 อะไรประมาณนี้ สามารถไปค้นดูได้นะครับ ว่าปุ๋ยเมล่อนเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า มันราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ แพงนะครับผม แต่ว่าที่เราจะมา เปิดสูตรในวันนี้นะครับ เราสามารถ เอาไปเตรียมได้เองนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับผม เพียงแต่ว่า ในเริ่มแรกเราต้องลงทุนในการซื้อ แม่ปุ๋ยนะครับมาผสม ซึ่ง ต้องซื้อมาแต่ละอันก็อย่างน้อย ก็1กิโลอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้การลงทุนในช่วงแรกอาจจะเยอะ เยอะหน่อย แต่ว่าเมื่อคิดออกมาตาม ปริมาณปุ๋ยที่เราใช้จริงๆในสูตรของเรา ถูกกว่าที่เราไปซื้อแน่นอนครับผม โดยสูตรปุ๋ยนะครับ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ Excell นะครับ ที่ปรากฏอยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยมี2สูตรนะครับผม หรือท่านไหนที่ ไม่มีโปรแกรมเปิดนะครับ ก็สามารถจดหรือว่าถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้ได้นะครับ โดยผมก็ เตรียมตามนี้แล้วก็ใช้ตามนี้เลยครับผมปุ๋ยแต่ละตัวนะครับที่ผมใช้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จาก Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ แล้วก็ค้นเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะมีหลากหลายครับ กิโลหนึ่งก็ไม่ได้แพงครับ ประมาณ 60 บาทอะไรครับ ท้ายตารางนะครับ ก็ผมคำนวณต้นทุนเอาไว้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ โพแทสเซียมไนเตรตโลละ 60 อะไรครับ หรือว่าตัวนี้เป็นจุลธาตุ เป็นธาตุเหล็กนะครับ เหล็กม่วง 515 บาทต่อกิโลกรัมอะไรครับ ตัวนี้ 800 ก็คือ ตัวไมโครนิก P นะครับ เป็นจุลธาตุนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะคำนวณออกมาตามปริมาณที่เราใช้จริงๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่า ปุ๋ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผสม A B C ครับ อย่างละ 2 ลิตรนะครับ ชนิดละ 2 ลิตร ปุ๋ย A 2 ลิตร ปุ๋ย B 2 ลิตร ปุ๋ย C 2 ลิตรนะครับ ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 85 บาทนะครับ ถูกมากนะครับ 85 บาท ซึ่ง สามารถ ผสมทำน้ำปุ๋ยที่ใช้จริงๆเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ก็ คำนวณออกมาครับตรงนี้อย่างเช่น ผมต้องการเตรียมปุ๋ย 1 ลิตร ใช้ปุ๋ย 2.1 มิลลิลิตรนะครับ ก็คือประมาณ หัวเชื้อปุ๋ย 2 มิลลิลิตร 2 ซีซี หัวเชื้อปุ๋ย 2 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ดังนั้นปุ๋ย 2 ลิตร ก็ผสมน้ำปุ๋ยได้ทั้งหมด 1,000 ลิตรนะครับ 1,000 ลิตรนะครับ น้ำปุ๋ยที่ใช้ได้ ต้นทุน 85 บาท สำหรับค่าหัวปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ สำหรับค่าปุ๋ยอย่างเดียว ไม่ได้รวมน้ำหรือว่าอุปกรณ์หรือค่าเสียเวลาหรือค่าขนส่ง ค่าส่งอะไร อันนี้ไม่ได้คิดนะครับ คิดแค่ ค่าปุ๋ยอย่างเดียว ราคาปุ๋ย ซึ่งค่า อื่นๆก็ไม่ได้ต่างจาก ที่เราซื้อมาอยู่ดีครับ เราซื้อปุ๋ยมา ก็ต้องมีค่าขนส่ง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าทุกอย่างเหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าคิดเฉพาะตัวปุ๋ยนะครับ จะทำให้เราประหยัดต้นทุนไปเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ปลูก เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ ต้องใช้ปุ๋ย ปริมาณเยอะๆ ถ้าเราซื้อเขา มันก็ต้องซื้อเยอะแล้วก็ต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราเตรียมเองได้นะครับ ก็จะประหยัดต้นทุนไปเยอะมากนะครับ ดังนั้นนะครับ ในวันนี้เรามาแบ่งปันสูตรปุ๋ยนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ฟรีๆนะครับ ผมคิดแล้วก็คำนวณเอาไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ โปรแกรมที่ให้ไปนะครับ ก็สามารถเอาไปปรับแก้ไขอะไรต่างๆ ได้เองทั้งหมดนะครับ ขอแค่มี แอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรม Excell นะครับ ในการแก้ไขก็เท่านั้นเองครับผม โดยปุ๋ยนะครับที่ผมใส่เอาไว้จะมีอยู่ 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 แล้วก็สูตรที่ 2 โดยจะต่างกันแค่ แหล่งที่มาของโพแทสเซียมนะครับ ในสูตรแรกนะครับใช้โพแทสเซียมคลอไรด์นะครับผม เป็นแหล่งหลักของโพแทสเซียมนะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับใช้โพแทสเซียมไนเตรตนะครับเป็นแหล่งหลักนะครับผม สีสว่างๆตัวนี้นะครับ ก็คือปุ๋ยที่เราจะใช้ในการผสมนะครับ ส่วนที่เป็นสีทึบตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ โดยธาตุอาหารที่เป็นจุลธาตุนะครับผมที่ผมใช้ก็จะใช้ไมโครนิก P นะครับผม ส่วนนิกสเปรย์แล้วก็ TSP Utilize Max พวกนี้นะครับ 3 ตัวนี้ อันนี้ติดมาว่าให้เฉยๆนะครับเผื่อสมาชิกท่านไหน ที่ใช้นะครับก็จะได้สามารถเอาไป เติม ตัวเลขแล้วก็ปรับแก้ไขสูตรได้เองนะครับผม ส่วนที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ จะใช้ไมโครนิก P เป็นแหล่งของจุลธาตุนะครับผม โดยปุ๋ยนะครับที่ใช้นะครับจะแบ่งเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B และก็ปุ๋ย C นะครับ เหตุผลที่ต้องแยกเป็น 3 ตัวนะครับผมก็เนื่องจากว่า เพื่อป้องกันการตกตะกอนนะครับของธาตุอาหารนะครับสำหรับปุ๋ย B และก็ ปุ๋ย C โดยปกตินะครับ ปุ๋ย AB ก็คือปุ๋ย A จะเป็นแคลเซียมไนเตรตเป็นแหล่งของแคลเซียมและก็ไนโตรเจนนะครับ ส่วนปุ๋ย B นะครับก็จะเป็นแหล่งของธาตุอาหารที่เหลือทั้งหมดเลย ดังนั้นในปุ๋ย B จะมีความเข้มข้นของธาตุอาหารที่สูงมากๆนะครับผม ซึ่งก็ อาจจะทำให้ธาตุอาหารบางตัวหรือว่าสารบางตัวนะครับ เกิดการตกตะกอนได้นะครับ หรือว่าความคงตัวของสารบางตัวอาจจะ น้อยลงได้นะครับ โดยเฉพาะพวกจุลธาตุนะครับผม ดังนั้น ถ้าเราแยกเป็นปุ๋ย B และก็ปุ๋ย C แบบนี้ก็จะทำให้ มันสามารถที่จะเก็บได้นานมากขึ้นนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ตัวปุ๋ยนะครับผมได้ใส่ สัดส่วนของปุ๋ยแต่ละตัวเอาไว้นะครับ ปุ๋ย A ก็แคลเซียมไนเตรตอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ 1500 ปริมาณ 595 กรัมนะครับผม ปุ๋ย B นะครับ มีโพแทสเซียมโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้ 0 52 34 นะครับ ยูเรียนะครับ 4600 นะครับ แล้วก็มี โพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ปุ๋ยสูตรที่1นะครับ ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ แต่สูตรที่2นะครับ สูตรที่2จะใช้ โพแทสเซียมไนเตรตแทนโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับผม สำหรับ ท่านไหนที่กังวลเรื่องธาตุคลอไรด์จะสูงเกินนะครับผม ก็ให้หลีกเลี่ยงจากปุ๋ยสูตร1มาใช้สูตรที่2นะครับ ก็จะมีแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ ที่ละลายน้ำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ปุ๋ย C นะครับ จุลธาตุนะครับผม ก็จะใช้ ไมโครนิก P นะครับ เป็นหลักนะครับ ให้ธาตุอาหารที่เป็นแมกนีเซียม ซัลเฟอร์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ธาตุเหล็กแมงกานีส copper zinc นะครับ โบรอน แล้วก็โมลิบดีนัมนะครับ แล้วก็เพิ่มโบรอนนะครับ โดยใช้กรดบอริกนะครับผม แล้วก็เพิ่มธาตุเหล็กโดยใช้เหล็ก EDDHA นะครับ หรือว่าเหล็กม่วงนะครับผม แต่ว่าสำหรับท่านไหนที่มีเหล็กอย่างอื่นอยู่แล้ว อย่างเช่นเหล็กแดง เหล็กเหลืองก็สามารถใช้ได้นะครับ โดยมาแก้ไขตรงนี้ที่เป็นสัดส่วนของธาตุเหล็กนะครับผม ตัวเหล็กม่วงนะครับ จะให้ธาตุเหล็กอยู่ที่ 6% นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 6 นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กตัวอื่น เหล็กเหลือง หรือว่าเหล็กแดงนะครับ จะตกตะกอนง่ายเมื่อ pH ของวัสดุปลูก หรือว่า pH ของน้ำสูงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเหล็กม่วงนะครับ ก็จะ มีช่วงคงตัวกว้างตั้งแต่กรดอ่อนๆไปจนถึงด่างก็คือ 9 ถึง 10 นะครับ ก็ยังสามารถอยู่ได้นะครับ สัดส่วนของปุ๋ยแต่ละตัวนะครับ มีบอกไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ปริมาณธาตุอาหารนะครับ ที่ได้จากการใช้ปุ๋ยตามปริมาณที่ระบุไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อผสมออกมาเป็น สต็อก หรือว่าเป็นหัวเชื้อปุ๋ยแล้วนะครับ ก็จะได้ธาตุอาหารความเข้มข้นปรากฏตามตารางถัดมานะครับผม ตรงนี้ โดยความเข้มข้นนะครับ จะขึ้นกับปริมาณปุ๋ยตรงนี้ และก็ปริมาตรของหัวเชื้อปุ๋ยที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นที่ผมเตรียมเป็นประจำนะครับ ก็คือเตรียม 2 ลิตร ซึ่งสามารถละลายปุ๋ยทั้งหมดได้ง่ายนะครับ ถ้าเตรียม 1 ลิตร จะทำให้ความเข้มข้นสูงขึ้น แต่ว่าการละลายของปุ๋ยก็จะยากขึ้น เมื่อเราผสมปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับผม 2 ลิตรนะครับ เราก็จะได้ความเข้มข้นของธาตุอาหาร จากการคำนวณนะครับ ก็จะได้ตาม ตารางนี้นะครับผม A B และก็ C นะครับ แยกกัน ในขั้นตอนที่เราจะเอาปุ๋ยไปใช้นะครับ เราจะต้องผสมปุ๋ยกี่มิลลิลิตร ต่อน้ำกี่ลิตร อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการผสมปุ๋ยทั้งหมดกี่ลิตร อย่างเช่นในที่นี้ต้องการผสมปุ๋ย 100 ลิตรนะครับ ปริมาณของหัวเชื้อปุ๋ยที่เราต้องใช้ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ 160 มิลลิลิตร ก็จะได้ความเข้มข้นของธาตุอาหารจากการคำนวณตามนี้ ซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอนะครับสำหรับเมลอน อันนี้คือปุ๋ยสูตรที่1นะครับ ปุ๋ยสูตรที่2นะครับ สูตรที่ 2 ก็เหมือนกันครับ แค่ เราไม่ใช้โพแทสเซียมคลอไรด์แต่ใช้โพแทสเซียมไนเตรตแทนนะครับ สัดส่วนของปุ๋ยที่ใช้ก็จะต่างกันออกไปอีก เนื่องจากว่าโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ไม่ได้ให้แค่โพแทสเซียมอย่างเดียว ยังให้ไนโตรเจนด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะต้องคำนวณตรงนี้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งปริมาณที่ระบุไว้ก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้เหมาะสมแล้วนะครับ สมมติว่าจะใช้ปุ๋ย 100 ลิตร ก็ผสม 211 มิลลิลิตรนะครับ ต่างกับสูตรที่ 1 นะครับ เนื่องจากว่าปุ๋ยสูตรที่ 1 เข้มข้นกว่านะครับ ใช้ 160 นี้สูตรที่ 2 ใช้ 211 นะครับ นี้มาดูส่วนประกอบของปุ๋ยนะครับ ตัวแรกเป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ผมใช้ของชาลีเฟรดนะครับ 1 กิโลราคาประมาณ 60 บาทครับผม ต่อมาเป็นโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ 0 52 34 ครับ ของชาลีเฟรดเหมือนกัน ราคากิโลกรัมละ 90 บาทนะครับ ส่วนแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ แล้วก็แคลเซียมไนเตรตนะครับ อันนี้ของ บริษัทกรุงเทพเคมีนะครับผม ราคาของแมกนีเซียมซัลเฟตอยู่ที่ 18 บาทนะครับ ส่วนแคลเซียมไนเตรตอยู่ที่ 29 บาทนะครับ ส่วนยูเรียนะครับ สามารถใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่ผมใช้เป็นของกระต่ายนะครับ ถ้าราคาแบ่งขาย ถุงละกิโลเนี่ยก็ราคาประมาณ 20-30 บาทครับผม ต่อมาครับเป็นไมโครนิกพีนะครับผมเป็น จุลธาตุรวมนะครับ 250 กรัม ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 บาทครับผม ถ้า 1 กิโลก็ น่าจะประมาณ 800 บาทครับ ส่วนโบรอนนะครับ ใช้ของชาลีเฟรดนะครับเขาบอกว่าเป็นโพลีบอเรตนะครับ 100 กรัมอยู่ที่ 120-125 บาทนะครับ หรือถ้าใครจะใช้โบรอนตัวอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นกรดบอริก ที่ระบุไว้ในสูตรนะครับ ก็ให้โบรอน 17% เท่ากันเลย อันนี้ราคาจะถูกกว่าอยู่ที่กิโลกรัมละ 100-200 บาทครับ แล้วแต่ยี่ห้อ หรือจะใช้โบรอนจากแหล่งอื่นอย่างเช่น จากบอแลก โซเดียมบอเรตนะครับ จะให้โบรอนอยู่ที่ 15.2% ยี่ห้อนะครับเฟอร์ติบอจะอยู่ที่ราคา 69 บาทต่อกิโลนะครับ อันนี้แบ่งขาย ส่วนอีกตัวหนึ่งคือโซลูบอนะครับไดโซเดียมออกตาบอเรตจะให้โบรอนอยู่ที่ 20.5% นะครับ ราคา 140 บาทนะครับ ส่วนธาตุเหล็กนะครับ เหล็กม่วงผมใช้ของเวสโก้นะครับ อยู่ที่ ราคา 515 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หรือท่านอื่นจะใช้ยี่ห้ออื่นอย่างเช่นดวงตะวันเพชรนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 465 บาท ส่วนธาตุเหล็กอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเหล็กเหลืองหรือว่าเหล็กแดงนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันตกตะกอนง่ายนะครับ แม้ว่าราคาจะถูกกว่าก็ตามนะครับผม ในการเตรียมปุ๋ยนะครับ ก็ต้องใช้กระบอกตวงนะครับ หรือว่าภาชนะที่มีขีดบอกปริมาตรที่ชัดเจนนะครับผม โดยถ้าเรายิ่งใช้กระบอกที่มีความเที่ยงตรงและก็แม่นยำของปริมาตร ก็จะยิ่งเป็นผลดีนะครับ ก็จะทำให้การเตรียมปุ๋ยของเราได้ความเข้มข้นปุ๋ยที่แน่นอนนะครับ ในการเตรียมปุ๋ย A นะครับ ให้เราชั่งแคลเซียมไนเตรต 460 กรัมนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในภาชนะนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ ให้ครบปริมาตร 2,000 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่า 2 ลิตรนะครับ โดยให้ปริมาตรน้ำนะครับตรงกับขีดพอดีนะครับผม ให้ดูในระดับสายตานะครับ จากนั้นนะครับเราก็คนนะครับให้ ปุ๋ยละลายทั้งหมดนะครับ โดยในการเตรียมปุ๋ย A นะครับ แคลเซียมไนเตรตละลายในน้ำง่ายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น เราใช้น้ำธรรมดาก็ได้ครับในการละลาย เขาก็สามารถละลายได้เองทั้งหมดนะครับ ภายในไม่กี่นาทีนะครับผม การละลายของแคลเซียมไนเตรตครับเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนนะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิของน้ำลดลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหยดน้ำนะครับเกิดขึ้นที่รอบๆกระบอกตวงครับ เมื่อคนจนปุ๋ยละลายนะครับ เราก็จะได้สารละลายใสไม่มีสีนะครับผม ปุ๋ย A ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาเตรียมปุ๋ย B นะครับ เริ่มแรกให้ชั่งโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ 270 กรัม แล้วก็เติมลงไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ 200 กรัมครับ ตามด้วยโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ 110 กรัมครับ สุดท้ายนะครับเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ แบบปุ๋ยเม็ดนะครับ 15 กรัมครับ สำหรับปุ๋ย B นะครับ เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบของปุ๋ยหลายตัวนะครับทำให้ความเข้มข้นสูงนะครับ ดังนั้นการละลายก็จะละลายยากนะครับ จึงใช้น้ำร้อนนะครับในการละลายนะครับ ก็จะช่วยให้ปุ๋ยละลายได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา 1 ชั่วโมงถึงหลายชั่วโมงนะครับ ในการละลายปุ๋ยทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้น้ำร้อนนะครับ ในการช่วยละลายในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็จะทำให้สามารถคนปุ๋ยให้ละลายได้ภายในไม่กี่สิบนาที โดยเติมน้ำร้อนลงไปให้ถึงขีดประมาณ 1 ลิตรนะครับ จากนั้นก็คนให้ปุ๋ยละลายทั้งหมดก่อนครับผม จากนั้นนะครับจึงค่อยเติมน้ำธรรมดานะครับ ปรับปริมาตรให้ครบ 2 ลิตรนะครับ เมื่อคนจนปุ๋ยเข้ากันหมดนะครับ ก็จะได้สารละลายใสนะครับ อาจจะมีสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วแต่ว่าปุ๋ยที่เราใช้นะครับ ว่ามีสีแบบไหนนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยบางตัวนะครับ ที่มีสีออกเหลืองๆนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อครับ ต่อมาปุ๋ย C นะครับ ใช้จุลธาตุรวมไมโครนิก P นะครับ 25 กรัมนะครับ ตามด้วยเหล็กม่วงนะครับ 45 กรัมนะครับ มีติดอยู่ที่ภาชนะนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะล้างด้วยน้ำทีหลังนะครับ จากนั้นใส่โบรอนนะครับ 3 กรัมครับ จากนั้นก็ใช้น้ำล้างปุ๋ยออกจากภาชนะให้หมดนะครับ โดยเฉพาะธาตุเหล็กนะครับ ต้องใช้น้ำล้างหลายๆรอบนะครับ สุดท้ายนะครับ เติมน้ำให้ครบปริมาตร 2 ลิตรนะครับ แล้วก็คนจนเข้ากันครับ ก็จะได้สารละลายเข้มข้นนะครับ ที่มีสีม่วงแดงของเหล็กม่วงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปุ๋ย A ปุ๋ย B แล้วก็ปุ๋ย C นะครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ ผลผลิตนะครับที่ผมใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับในการปลูกนะครับ เป็นเมล่อนนะครับ ปลูกในโรงเรือนมุ้งฟ้าธรรมดานะครับ ก็จะมีพันธุ์ญี่ปุ่นโมมิจินะครับ เนื้อสีส้มนะครับ คุนามินะครับ เนื้อสีเขียว กาเลียลูกสีเหลืองนะครับ แล้วก็พันธุ์เกาหลีนะครับ เอินเมาฮากะนะครับ เนื้อสีเขียวครับ ตัวนี้เป็นคูนามินะครับ เนื้อสีเขียวครับ ความหวานหลังตัดสดๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 13-15 บริกนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์โมมิจิเนื้อสีส้มนะครับ ก็จะมีลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ เนื่องจากมีแมลงหวี่ขาวและก็เพลี้ยไฟรบกวนนะครับ และก็ทำให้ต้นเมล่อนติดเชื้อไวรัสนะครับ ยังดีที่สามารถควบคุมไว้ได้นะครับ ทำให้เขาสามารถเติบโตได้ค่อนข้างสมบูรณ์ และก็ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับสูตรปุ๋ยที่แนะนำในวันนี้นะครับ เป็นสูตรปุ๋ยที่สามารถปลูกเมล่อนให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพียงแค่เราต้องควบคุมโรคแมลง และก็มอบปัจจัยต่างๆ ที่พืชเขาต้องการนะครับ แสง น้ำ และก็สภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมนะครับให้เขาเติบโต แล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ให้เขาก็สามารถเติบโต และก็ให้ผลตอบแทนแก่เราได้ตามที่เราต้องการนะในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นการวัดค่า EC ของปุ๋ยที่เราเตรียมในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าปุ๋ยมีค่า EC อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และก็ถ้าเรานำมาทำกราฟค่า EC แล้วเราสามารถทำนายค่า EC ของปุ๋ยที่เราจะเตรียมได้อย่างไร และก็จะใช้ปุ๋ยกับต้นเมล่อนในแต่ละระยะจะให้ความเข้มข้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับ